สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ idea2click นำเสนอกระดาษแบบใหม่อีกแล้วสดๆร้อนๆจริงๆนะคะ คือกระดาษชื่อว่า IDT กระดาษจะเป็นแบบนี้นะคะ IDT อย่างนี้นะคะ ชื่อเต็มๆคือ Intelligent Dark T-shirt Paper นี่เป็นยังไง เป็นกระดาษอัจฉริยะยังไง เดี๋ยวเราจะบอกนะคะ คือว่ามันสามารถพิมพ์บนเสื้อ cotton ได้ทั้งหมึก pigment และหมึกซับ โอ้โห เป็นอะไรที่ Amazing มากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเอ๊ะกระดาษแบบนี้เนี่ยที่เราปกติพิมพ์ใส่ cotton เนี่ยพิมพ์ด้วยหมึกซับได้ยังไงเรามาดูเทคนิคกันนะคะว่าทำยังไงนะคะ โอเค สิ่งแรกเราทำด้วยหมึก pigment ธรรมดาก่อนเสื้อนี้เราพิมพ์ด้วยหมึก pigment ธรรมดาก่อน ก็คือไม่กลับด้าน เป็นเหมือนกระดาษที่เราใช้ทั่วไปกระดาษทรานเฟอร์ หรือกระดาษ PU pigment นะคะ ก็คือพิมพ์แบบไม่กลับด้านธรรมดา เดี๋ยวอันนี้คือพิมพ์ pigment เราสาธิตให้ดู pigment ก่อนนะคะว่าตัว IDT เนี่ย มันจะเหนียวกว่ากระดาษทรานเฟอร์หลังน้ำเงินนะคะ ดีกว่ายังไงจะสาธิตให้ดูนะคะ ตอนนี้ก็คือถึงอุณหภูมิที่เราต้องการคือตั้งที่ 300 องศาฟาเรนไฮต์หรือ 150 องศาเซลเซียสนะคะ แล้วก็ถึงแล้วก็เอาเสื้อวางนะคะ เป็นเสื้อ cotton นะคะ จะได้ผลที่ดีที่สุดนะคะ อันนี้ก็ ลอกออกมานะคะลอกออกมาง่ายๆนะคะ กระดาษจะเนื้อบางมากลอกง่ายนะคะ เราสามารถเอากระดาษข้างหลังมันนี่แหละนะคะเอาเป็นตัวรองหน้าได้นะคะ ถ้าเราต้องการความมัน นะคะ เดี๋ยวน้องช่วยลอกนะคะ กระดาษจะบางมาก อันนี้มาจากอเมริกานะคะ โอเค เราสามารถใช้กระดาษตัวนี้นะด้านนี้นะคะลองด้านหน้าได้เลยค่ะ โอเค แล้วก็ลองกดด้านหน้าอย่างนี้ได้เลยนะคะ กระดาษ IDT นะคะ กดเพียงแค่15 วินาทีเท่านั้นนะคะ โอเค ก็ถึงเวลานะคะ แล้วก็ รอเย็น กดอีก10 วินะคะ เป็นเทคนิคนะคะ เทคนิคให้เสื้อเนียนเรียบนะคะ รอเย็นนิดนึง นะคะ เราก็กดอีก10 วิ โอเค แล้วก็ดึงขึ้นนะคะ จากนั้นรอเย็นแล้วค่อยดึงกระดาษออกนะคะ แล้วก็ดึงแล้วนะสวยงามมากนะคะ โอเค อันนี้เราก็สามารถ นำไปซักได้เลยนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องรอเนี่ยลองยืดดูนะคะยืดไม่แตกเลยค่ะ ยืดไม่แตกเลยนะคะ ดึงแรงได้เลยดึงแรงได้เลยนะคะ ยืดอย่างนี้แรงๆไม่แตกเลยนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเรามาสาธิตการทำเสื้อ cotton ด้วยหมึกซับนะคะว่าพิมพ์บนกระดาษ IDT ยังไงนะคะนี่คือกระดาษ IDT ที่ die cut แล้วนะคะสมมุติเราจะพิมพ์ภาพอันนี้ใช่ไหมคะบนเสื้อ cotton สีดำเราก็เอากระดาษนะคะมา die cut รูปอันนี้ก่อนให้พอดีเป๊ะเลยนะคะให้พอดีเป๊ะ ให้เท่ากันเป๊ะอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้ค่ะอันนี้คือกระดาษซับนะคะนี่คือกระดาษซับพิมพ์กลับข้างซ้ายขวานะคะส่วนกระดาษ IDT ทำตัวรองพื้นก่อน จะไม่มีพิมพ์อะไรใดๆอะไรทั้งสิ้นนะคะเราจะตัว IDT ที่รองพื้นก่อนอย่างนี้ค่ะแล้วกดเพียงแค่10วินาทีเท่านั้นนะคะมาดู เทคนิคการทำหมึกซับบนกระดาษ IDT นะคะบนเสื้อ cotton ก็คือเราเอา IDT ตัดเป็นรูปเอาอะไรอย่างนี้ก่อนนะคะเราก็ลอกออกมาก่อนค่ะ ลอกออกมานะคะ ลอกเป็นพื้นนะคะ โดยที่ไม่พิมพ์ลายนะคะนี่คือเทคนิคนะคะ โอเคแล้วก็ค่อยๆลอกมา จะเห็นว่ากระดาษเราบางมากเลยนะคะบางคล้ายๆ PU Pigment เลยนะคะ โอเคแล้วก็วางอย่าผิดด้านนะคะลูกค้าต้องตั้งสติก่อนนะคะโอเควางอย่างนี้นะแล้วก็วางอย่างนี้โอเคจากนั้นเราก็เอากระดาษ ไขที่เราให้มานะคะวางแปะอย่างนี้นะคะอันนี้กดรองพื้นเพียงแค่10วินาทีเท่านั้นในความร้อน300องศา F นะคะกดแค่10นาทีเท่านั้นค่ะกดเลยค่ะ ค่ะอันนี้ก็แป๊บเดียวนะคะไม่ต้อง นี่ดึงออกเห็นไหมคะจะเห็นว่าเราจะรองพื้นสีขาวนี้ก่อนนะคะจากนั้นเรากระดาษซับนะคะกระดาษซับที่เราพิมพ์กลับข้างลูกค้าสำคัญมากต้องทำให้เป๊ะนะคะทำให้เป๊ะนะคะเอานี้วางให้พอดีเป๊ะเลยค่ะ อันนี้ต้องลองระมัดระวังนิดนึงนะคะวางให้พอดีเป๊ะ ให้พอดีเป๊ะๆนะคะโอเค จากนั้นเราก็กดลงตั้งอุณหภูมิ60องศา60วินาที ทำเหมือนเสื้อทำเหมือนงานซับเลยนะคะเหมือนงานซับบนเสื้อผ้า TK เหมือนกันเลยค่ะ โอเคแล้วเราก็ตั้ง60วิ เหมือนพิมพ์ด้วยกระดาษซับเลยอะค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลานะคะเราก็กดลงมาเลยค่ะ ค่ะนี่ก็ถึงเวลานะคะ ก็รอแป๊บหนึ่งค่ะ โอ้มันสวยมากเลยนะคะก็คือโหสวยมากคือไม่ต้องมี ไม่ต้องใช้กระดาษนี่ได้เลยลองยืดดูนะคะ ยืดเลยค่ะ ยืดเลยค่ะ ไม่แตกเลยนะคะ โห สุดยอดเลยนะคะ ก็สวยงามมากนะคะสำหรับ ตัว IDT พิมพ์ด้วย หมึกซับนะคะ อันนี้ก็สาธิตให้ดูค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สนใจติดต่อเราได้ที่ 085-240-6098 083-034-0895 www.idea2click.com หรืออีเมล idea2click@gmail.com idea2click จินตนาการที่ไม่สิ้นสุด